เรายังคงนั่งอยู่กับคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มหรือนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะพักไปติดตามข่าวสั้นเราทิ้งค้างกันไว้สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตลาดหนองมน อะไรทำให้ตลาดหนองมนซบเซามีหลายปัจจัยอะไรบ้าง
ครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเนี่ยจากเราสังเกตเองด้วยแล้วก็จากข้อมูลเชิงลึกที่มีการศึกษามาอย่างดีแล้ว ก็คือสมัยก่อนเนี่ยต้องอย่าลืมว่าสุขุมวิทเนี่ยสายสามเนี่ยเป็นเส้นเดียวเลยที่ไปภาคตะวันออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในอดีตมาหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยคนที่จะมาจะไปชลบุรีจะกลับกรุงเทพทุกคนต้องผ่านหนองมนสายสามคือเป็นแหล่งแล้วก็เป็นแหล่งแน่นอนว่าเป็นสินค้าเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงเก่าแก่มาเป็นร้อยปีนี่แหละ
นัทจะบอกให้ว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะเวลามาเชงเม้งอ่ะ
อืม ก็ต้องมา
ยังไงก็ต้องมาตลาดหนองมนมาบางแสนเนี่ย
ใช่ คือคนคนไทยคือมาก็ต้องช้อปปิ้ง แล้วสมัยก่อนช้อปปิ้งก็มีที่เดียวคือตลาดหนองมน
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นแหล่งรวมอาหารทะเลเรามีของดีคือข้าวหลาม
ค่ะ
แล้วก็ห้อยจ้ออาหารทะเลแห้งอาหารทะเลสดทุกวันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าของหนองมนไม่ดี
ค่ะ
แต่ว่าด้วยบริบทเมืองที่เปลี่ยน
ค่ะ
ตั้งแต่เรามีมอเตอร์เวย์สายเจ็ดแล้วก็เรามีถนนแม้กระทั่งเลี่ยงเมืองหนองมน แล้วตอนนี้เมืองมันโตมากการจราจรอาจจะคับคั่งเพราะฉะนั้นคนที่เขาสมัยก่อนที่บอกว่าเป็นการตีหัวเข้าบ้าน คือยังไงก็ต้องผ่านหนองมนเฮ้ยผ่านไปแล้วคนก็บอกเฮ้ยต้องแวะซื้อของหน่อยแหละ แล้วสมัยก่อนมันยังไม่มีร้านเขาเรียกอะไรไฮเปอร์มาร์ทเนาะร้านไอ้ใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกอะไรที่มันเป็นพวกแบรนด์ใหญ่ๆ
ใช่ ค่ะ ร้านรวมของฝากเหรอ
ของฝากด้วยแล้วก็
พวกเอาท์เลทเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวเหมือนแบบแมคโครโลตัสบิ๊กซีอ่ะ
อ๋อ โอเค
ร้านร้านที่เป็นไฮเปอร์มาร์ทอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ของพวกหนองมนเนี่ยมันก็ไปขายในแม้กระทั่งร้านเล็กๆร้านสะดวกซื้อทุกร้านทุกอย่างมีหมดแล้วสมัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อที่หนองมนซื้อออนไลน์ก็ได้
ค่ะ ใช่
แล้วก็จะบอกซื้อของพวกนี้ได้ตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเส้นทางนี่แหละ คนไม่จำเป็นต้องผ่านหนองมนเพราะบางทีมองว่าเสียเวลาเขาหรือว่าเขาไปแวะซื้อร้านขายของฝากที่
เออ
มอเตอร์เวย์แล้วก็มีเลี่ยงเมืองหนองมนไม่จำเป็นต้องมาแออัดผ่าน
ใช่ใช่
ที่สำคัญก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไอ้ของขบเคี้ยวไอ้ขนมที่มันขายอยู่ทุกวันนี้มันไม่มีความนิยมอีกต่อไปแล้วว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเขาไม่กินอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นมันจะขายยากขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรยังเป็นของเดิมๆทุกร้านค้าขายของเหมือนกัน
อืม
แล้วก็คุณภาพของก็ไม่ได้ดีมาก
ค่ะ
เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจริงๆของคุณภาพหนองมนก็ยังมีเยอะอย่างเช่นข้าวหลามอาหารทะเลแห้งอาหารทะเลสด
ค่ะ
แล้วก็พวกหอยจ้อแห้กลืนอะไรที่มันยังมีชื่อก็ยังดีอยู่เพียงแต่ว่าความหลากหลายของสินค้าเนี่ยมันไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนปัจจุบันโลกโซเชียลมีเดียมันแรง
อืม
เวลาเรามีร้านบางร้านเนี่ยเอาของสินค้าไม่ดีมาขาย เอาของเก่า แล้วก็อย่างที่บอกการจัดวางหน้าร้านเดี๋ยวนี้มันมีส่วนสำคัญทั้งหมด คือทุกคนเนี่ยไม่ไม่ค่อยปรับตัวเลย แล้วก็ location เองเนี่ยมันก็ถนนก็ไม่ได้กว้างมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการหาที่จอดแล้วก็ยังมีพฤติกรรมของผู้ประกอบการเราเองด้วยว่าบางทีเราไม่ค่อย nice กับลูกค้าเราบางทีเขาชิมแล้วไม่ซื้ออาจจะไปบ่นไปด่าไป
อา
อย่างนี้เยอะมากตอนนี้ไปดูใน ในในเวลาใครไป search Google อย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
โดนโดนว่าเยอะมากกว่าชม แต่จริงๆแล้วศักยภาพยังมีอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เทศบาลเราก็กลุ้มใจมากว่าหนองมนมันจะมาล่มสลายไหมในอนาคตอย่างที่ผมบอกมันมีหลายปัจจัย การที่ทำเกาะกลางถนนอันนี้ชาวบ้านจะโทษเทศบาลแหละไปทำเกาะกลางก็เลยคนมาซื้อน้อยจริงมันไม่ใช่ครับเพราะเราคนซื้อเขาเป็นขาออกขากลับ
ค่ะ
แต่ตรงนู้นเนี่ยเรากั้นเพื่อเป็นการจัดระเบียบจราจร
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ก็คนที่จะมาเดินข้ามไปซื้อก็ยังมีอยู่ ซึ่งมันแทบไม่กระทบแต่ชาวบ้านมักจะมองว่าไม่ค่อยได้มองตัวเอง
อืม
ว่าที่ขายของไม่ดีเนี่ยมันจริงๆมันต้องด้วยคุณภาพ แต่ตอนนี้เทศบาลเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะเราก็จะต้องแก้ไขตอนนี้เรากำลังจะไปจ้างนักวางกลยุทธ์มาเลยว่าถ้าหนองมนจะรอดต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาต้องมีการปรับตัวและตอนนี้ยิ่งมีตลาดอ่างศิลาซึ่งกำลังบูมมากๆ เพราะว่าอ่างศิลาเนี่ยมันเป็นเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นทางผ่าน เพราะฉะนั้น
แต่มันต่างกันไหมนายกของที่ตลาดอ่างศิลากับตลาดหนองมน
ไม่ต่างเลย
เอ้าเหรอ
จริงๆของหนองมนกับอ่างศิลาคืออ่างศิลาก็มาซื้อจากหนองมนไปขาย เพราะฉะนั้นข้าวหลามหนองมนก็ไปอยู่อ่างศิลาเพราะฉะนั้นแล้วมันสะดวกไงครับเที่ยวบางแสนเสร็จผ่านอ่างศิลาแล้วกลับกรุงเทพเลย ถ้ามาหนองมนเนี่ยอาจจะสะดวกน้อยกว่า ต้องไปกลับรถต้องไปอะไรแล้วมันมันจอดรถมันน้อยกว่าไงครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าของอ่างศิลามันแบบตลาดมันติดทะเลมันอาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่
อ๋อ ค่ะ คือเราอะนึกว่าตลาดอ่างศิลาขายของแบบของสดน่ะ
อืมหนองมนก็มีของสดมีเหมือนกันแต่ว่าภาพมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นของสดด้วยแล้วก็ตลาดอ่างศิลาก็พัฒนาตัวเองมันกลายเป็นว่าของอ่างศิลาของหนองมนไปอยู่อ่างศิลาของหนองมนก็มีจากทั่วประเทศคุณจะกินมันไม่เหมือนญี่ปุ่นน่ะ
แค่แบบของสด เออ
one ตำบล one product คือมันต้องไปที่นั่นแต่ว่าหนองมนนี่มาคุณจะไปกินขนมโมจินครสวรรค์
ไม่มีมาหมด
ทุเรียนกรอบมันก็มาหมดมันก็เลยไม่ unique อ่ะมันไม่มีความ
เออใช่ใช่
unique เพราะฉะนั้นของที่ยังขายได้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นห้อยจอแฮกึนข้าวหลามหนองมนที่เขาผลิตที่เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าคนสมัยเนี้ยเขาอยากกินอะไรที่มันเป็น
อ่า
authentic ของที่มันเป็น local จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ไปหนองมนเพื่อจะไปซื้อโมจิ
ค่ะ อืม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองตัวเองพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันโดนใจผู้บริโภคแต่ว่าการพัฒนาตรงเนี้ยไม่ค่อยได้รับการตอบรับที่ดีแต่ว่าเทศบาลเราก็ไม่ได้เราก็ต้องโทษตัวเรานะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะต้องไปพัฒนาพวกเขายังไงให้เขาไปกับเรา
ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่
ถ้า ใช่กำลังจะต้องเร่งด้วยว่า strategy เนี้ยคือถ้าเราเคยจ้างอาจารย์มาทำมหาลัยเนี่ยปรากฏแม่ค้าไม่ฟังเพราะเขาบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่แม่ค้า พูดอะไรไปเนี่ยเขาก็บอกคุณเคยขายของเหรอคุณรู้ได้ยังไงเขาก็มีส่วนถูกนะเพียงแต่ว่าเราต้องเปิดใจแม่ค้าเราให้กว้างขึ้น
อืม ค่ะ
เหมือนแม่ค้าบางแสนนี่แหละคุณก็ต้องเปิดใจว่าลูกค้าเขาไม่ชอบอะไรไม่ชอบให้คุณไปตื้อถามสินค้าไปกวนสะกิดอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบอะไรเลยอย่าไปทำสิ่งนั้นคือเราอยากขายของแต่ว่าคุณไม่ได้ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคเลยอ่ะคุณต้องศึกษาก่อนว่าลูกค้าสมัยเนี้ยเขาชอบอะไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็อย่าไปทำสิ่งนั้นเขาชอบอะไรเราก็ไปทำสิ่งนั้น
อืม
ใช่ไหมครับเราถึงมันจะได้ตอบโจทย์สมัยนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
customer centric ใช่ไหมครับก็คือลูกค้าเป็นศูนย์กลางเราต้องรู้ว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการจะจ่ายเงินของเขาเนี่ยเพื่อสิ่งนั้นเพื่ออะไรแต่เราอย่าไปคิดของเราเองเราชอบไปยัดเยียดให้เขาอ่ะมันก็กลายเป็นส่วนแทนที่จะดีกลายเป็นเสียตรงนี้เทศบาลเราก็ต้องเป็นการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
educate ลูกค้าของเราเราก็ต้องวางกลยุทธ์ว่าทำยังไงให้หนองมนเนี่ย มันโชว์ของดีซึ่งมันยังมีอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยให้กลับมาแต่มันทำยากอย่างหนึ่งเพราะว่าหนองมนเป็นตลาดเอกชน
ค่ะ ค่ะ
เราเราจะใช้งบประมาณแน่นอนไปทำอะไรให้มันเอกชนมากๆเนี่ยมันยากแต่เราก็มีทางของเราก็พยายามอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอะไรอีกบ้างที่เราพยายามจะทำเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่เงินจะได้สะพัดมากขึ้น
โอ้แน่นอน strategy ของผมมีหลากหลายก็คืออย่างเช่นการทำปรับภูมิทัศน์บางแสนเนี่ยใช่ไหมครับเราก็ออกกฎระเบียบอะไรที่บอกว่าเราจะรู้ customer centric นักท่องเที่ยวอยากได้อะไร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่า tourist centric เราก็รู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรในบางแสนขยะเยอะเราพยายามเก็บขยะของแพงเราพยายามควบคุมราคาแม่ค้าตื้อเราก็สั่งแม่ค้าห้ามเข้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่จอดรถเรากำลังจะหาที่สร้างอาคารจอดรถเพื่อที่จะทำที่จอดรถใหญ่แล้วก็จะมีรถเป็นเขาเรียกอะไร
ค่ะ
smart mobility สามารถ transfer รถคนเนี่ยจากที่จอดรถไปที่ไปที่ท่องเที่ยวได้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้มาบางแสนรถติดบางทีเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราก็ต้องแก้หาที่จอดรถแต่ว่าอุปสรรคมันเยอะมากเพราะว่าสถานที่บางแสนเราเรามีพื้นที่จำกัดแล้วหน่วยงานราชการอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้มีพื้นที่ให้เราได้ใช้มากนักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จัดอีเวนต์อย่างเช่น sport tourism งานวิ่งงานไตรกีฬางานแข่งรถอะไรต่างๆอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ดีมากๆแล้วเราประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้วเราไประดับโลกแล้ว
ค่ะ แล้วยังมีอะไรอีกไหม
โหก็ยังมีเรื่องเป็นเรื่อง Smart Living และที่เราไปได้รับรางวัลก็คือเรื่องการใช้เทคโนโลยีในการที่ทำให้คนอยากมาอยู่กับเราในการความปลอดภัยให้คนสูงอายุ
อ่า
อย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็เป็นเมืองซึ่งบางแสนเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวอย่างเดียวแล้วก็จะมีนโยบายในการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามแล้วก็มีการทำจะทำท่าเรือด้วยซึ่งตอนนี้กำลังศึกษาออกแบบเรามีหลายกลยุทธ์มากๆในการทำให้บางแสนเนี่ยมี
ค่ะ ค่ะ อ่า
movement แล้วก็ตอบโจทย์คนหลายๆกลุ่ม
อืม ค่ะ มันมี pain point อะไรอีกที่เราจับมาแก้ไขจนตอนนี้ประสบความสำเร็จ
โอ้ pain point ของเราเป็นการขับเคลื่อนเมืองเลยก็คือว่า pain point อย่างแรกเลยก็คือว่าทำไมคนที่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เขามีกำลังซื้อทำไมไม่มาบางแสน
อืม
เราก็เลยบอกเฮ้ยบางแสนมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วทำไมไม่มาเราก็เลยต้องจัดอีเวนท์ที่บังคับให้มา
อ่า
อย่างเช่นคนที่มีไลฟ์สไตล์ด้านกีฬาอย่างเช่นคนวิ่งคนเล่นไตรกีฬาคนแข่งรถเนี่ยเขาจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์เขาแต่ถามว่าเขาไม่มาบางแสนเพราะว่ามันไม่เคยมีอีเวนต์พวกนี้แล้วเขาไม่อยากมาเห็นเพราะว่าเขายังมี perception เดิมว่ามาบางแสนจะต้องมีแต่ชิงชาบทัวร์สกปรกร้านค้าไม่เรียบร้อยชายหาดไม่สวยงามไม่มีโรงแรมดีๆจริงๆแล้วมันมีหมดแล้วแต่ทำไมคุณไม่มาเราก็เลยต้องบังคับโดยจัดอีเวนต์พวกนี้แล้วเราทำไปทำมาเราเป็นระดับโลกเลย
ค่ะ
เราบอกว่าเราบางแสนเราทำแล้วเราอยากจะ inspire เมืองอื่นๆว่าเมือง local เล็กๆเมืองท้องถิ่นเล็กๆเนี่ยทำไมเราจะทำระดับโลกไม่ได้
ค่ะ
เราทำจนเราเป็นมีชื่อเกือบจะทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานวิ่งระดับโลกก็เกิดที่เราที่แรกเป็นระดับ Gold Label ด้วย
อืม
งานแข่งรถเราก็เป็น เอฟ เอ ระดับสามเทียบเท่ากับมาเก๊าระดับโลก
ค่ะ
การการทำเมือง Smart City จนไปได้รับรางวัลนานาชาติระดับเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ได้รับรางวัลระดับประเทศมา
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรานำนโยบายโดยเอา pain point ต่างๆมาขับเคลื่อน
ค่ะ
อย่าง Smart City Smart Living ก็เรื่องเมืองคนแก่
อืม
ที่เราจะลดความเสี่ยงในการที่เขาจะป่วยหรือเสียชีวิตจากการที่เขามีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในการที่เขาอยู่คนเดียว
ค่ะ
เป็นภาวะพึ่งพิงอย่างเงี้ยเราก็นำเทคโนโลยี Smart Wristband สร้อยข้อมืออัจฉริยะมาติดตั้งให้คนคนนั้น เนี่ยเราก็เลยทำให้คนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย
ค่ะ
เกิดเหตุใดก็ตามเนี่ยเรายังมีคนดูแลเขาโดยใช้ระบบ smart technology มาดูแลเขาพาเขาไปส่งโรงพยาบาลได้
ค่ะ
การทำกีฬาให้เป็นการดึงดูดคนเข้ามาอยู่เมืองเราให้เห็นว่าเฮ้ยเมืองเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีความสวยงามมีความพร้อมทางด้านกีฬาแล้วก็สามารถเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าบางแสนมันน่าอยู่ยังไงก็สามารถกลับมาบ่อยๆสร้างเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยสามารถมาอยู่เป็นการถาวรหรือเป็นบ้านที่สองด้วยก็ได้เพราะว่ามันมาง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอ่ะตอนนี้ในเมื่อนายกตุ้ยบอกแบบนี้แล้วว่าบางแสนน่ะดีนะ มาสิอยากจะให้มาเที่ยวอ่ะแล้วถ้าเกิดมาเที่ยวแล้วจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้างพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ